ดีครับผมมิกนะครับจากช่อง DTC ครับกับเกม One Punch Man The Strongest Server Japan ครับกับเซิร์ฟเวอร์ 137 นะครับวันนี้ผมก็มา ดูครับทัวร์นาเมนต์ของฮีโร่กับปีศาจนะครับว่าใน top เซิร์ฟเนี่ยครับว่าเขาเล่นอะไรบ้างของเซิร์ฟเวอร์ 137 นะครับผมก็อาจจะดูรายละเอียดของ ใครว่าชนะอะไรนะครับแต่ว่าเรามาลุ้นกันว่าฝั่งฮีโร่กับฝั่งปีศาจเนี่ยใน meta ของญี่ปุ่นนะโดยประมาณเซิร์ฟเวอร์ 137 นะครับเขาเล่นตัวละครอะไรบ้างนะในการชนะนะครับ เรามาดูนะฝั่งคิงครับผมจะอ่านชื่อภาษาญี่ปุ่นไม่ออกผมขออภัยนะครับแต่ผมจะดูแค่ตัวละครโปรไฟล์นะฝั่งคิงนะครับก็จะมีเจ้ากระบองเหล็กนะผมไม่รู้ว่าสามารถกดดูได้ไหมในอนาคตเนี่ยแต่ว่าผมไม่สามารถกดดูได้ครับว่าใครใส่ของอะไรหรือ passive อะไรบ้างครับ อย่างตัวละครแรกครับเป็นกระบองครับโดยเขาจะใช้คอของจีนอสนะครับแล้วก็เป็นตัวละครอย่าง กาโร่ครับ SSR ครับแล้วก็เป็นกระบองเหล็ก SR ครับ SR บวกแล้วก็กาโร่ SR บวกที่ลงตู้ support ครับก็เหมาะกับสายคนสายเติมนะแล้วก็ปูเซียแฟงนะครับ SR บวกอะตอมิกครับ SR บวกแล้วก็เป็นอย่างคิงนะครับ SSR บวกเนาะก็คือตัวละคร speed นะครับตัวนี้เนาะ ส่วนกาโร่นะครับสั่งโปรไฟล์เนี่ยคือรูปทีมก็จะคล้ายๆนะครับแต่เปลี่ยนแค่ตัวละครอย่าง คิงเอนจินเนี่ย SR บวกเป็น ฟูบุกิ SR นะครับเรามาดูกันเลยว่าเขาชนะกันยังไงของคิงอะแต่ถ้าเรามองมันเผินเนี่ยตัวละครอย่างฝั่งของกาโร่เนี่ยเขาไม่มีตัวละครที่สามารถ buff speed ได้หรือเป็นตัวละคร speed นะครับก็ทำอาจจะให้แพ้ไปในที่สุดนะเรามาดูรูปแบบเกมเนี่ยว่าเขาชนะแพ้ยังไงนะครับของฝั่งปีศาจนะครับ โอเค ผมอาจจะจำ skill บางตัวละครไม่ได้แต่ผมอาจจะพูดภาพรวมๆว่าตัวละครนี้มันทำอะไรได้บ้างนะครับ โอเคครับเปิดมาด้วยตัวละครอย่างคิงของฝั่งตัวฝั่งคิงก่อนนะครับเป็นน่าจะเป็น top เซิร์ฟผมเนี่ยแข็งแกร่งมากๆนะเพราะว่าโอ้เขาเติมอัด support เลยนะจริง โอเคมาเริ่ม คิงเขาเปิดมาก่อนนะครับน่าจะเป็น passive หนึ่งครับที่โดนไม่มีโดนนะแล้วก็บล็อกลูกไฟฝั่งตรงข้ามไปครับแล้วก็เป็นกาโร่ครับตับมาตีไปครับ อยู่ที่ 400,000 เนาะ โอเคผมขอเพิ่มเสียงนะครับโอ้โหปัดเดียวหมดเลยนะครับจังหวะนี้ <laughs> โอเค แล้วกาโร่ครับเข้าไปสับนะเข้าไปขวนนะเข้าไปขวน อะตอมิกครับสับกระบองเหล็กไปเนาะ แล้วก็อะตอมิกอีกรอบนึงครับ กระบองเหล็กเขาน่าจะเป็น passive หนึ่งนะครับดูจากการที่ขาดแล้วนะ ก็คือเกมนี้จะวัดด้วยที่กระบองนะเพราะว่ากระบองเป็นตัวละครที่สามารถยื้อ late game ได้นะครับทำให้ทีมฝั่งเราหรือทีมฝั่งตรงข้ามเนี่ยสามารถวัดผลได้แล้วว่าใครชนะหรือแพ้นะเพราะว่าใครล้มก่อนเนี่ยก็คือฝั่งที่แพ้เลยนะครับ โอเคกระบองเขายังไม่ร่วงนะครับจริงๆถึกมากเลย โอเคฟื้นครับฟื้นมาทั้งคู่นะครับ ผมไม่มั่นใจว่าเขา passive เลยนะครับ ตึ๊บตึ๊บ โอเคจบที่เรียบร้อย นี่คือฝั่งของฮีโร่ครับก็คือเป็นอย่างคิงนะครับ ถามว่าผมอยู่ฝั่งอะไรนะของอาทิตย์นี้นะผมอยู่ฝั่งของฮีโร่นะครับดวงไม่ดีเลยนะอยู่ฝั่งฮีโร่เนี่ยเอาจริง ผมน่าจะมาแพ้รอบ16 ทีมมาโหเจอคนนี้อีกแล้วทุกรอบเลยนะ โอเคเรามาดูฝั่งของปีศาจมากนะครับปีศาจเนี่ยก็จะเป็นของปู่เซียแฟรงก์กับเป็นแทงท็อปมาสเตอร์นะครับมาดูของรูปของปู่เซียแฟรงก์ก่อนนะ คือตอนนี้ meta ของปีศาจเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบคือมากเท่าไหร่ครับเพราะว่าตัวละครเพิ่งแบบ คือจะมีส่วนใหญ่ของเป็นฮีโร่ของฝั่งฮีโร่นะครับโอเคเรามาดูตัวละครอย่างแรกคือเป็นโซนิกนะครับแล้วก็เป็นอาชูราคาโต SSR บวกครับแล้วก็เป็นเมลสกาครับแล้วก็เป็นบิสคิงแล้วก็เกนเดอร์ชูแล้วก็เป็นโบรอสนะครับร่าง SSR นะครับ ฝั่งของแทงท็อปนะครับโอ้เขาน่าจะเล่นเป็น ผมว่าคอเป็นเกเรลอยู่แล้ว ตัวละครก็จะมียุงนะครับแทบไม่ได้เห็นเลยนะแต่ว่าเขาสายปีศาจนี้น้อยมากจริงเลยต้องปั้นตัวละครมาแก้ มาใช้งานแทนไปก่อนในอนาคต แล้วก็โซนิกนะครับ แล้วก็เป็นเมลสกานะ เมลสกานะครับแล้วก็เป็นบิสคิงแล้วก็เป็นอาชูราคาโปโตะนะครับโดยประมาณนี้ คือทั้งคู่เนี่ยก็มีความถึกของตัวละครเนี่ยแต่เราไม่ต้องรู้ว่า ฝั่งใครเนี่ยมี passive ที่เยอะกว่านะครับวัดที่กัน passive บางคนเนี่ยที่เขาเล่นเนี่ยคือจะเน้นแค่ตัวละครนะใช้งานไปเรื่อยๆครับบางตัวละครก็ไม่จำเป็นที่ต้องใช้ passive ก็ได้ครับ เรามารู้กันแล้วว่าฝั่งไหนคือรู้แล้วฝั่งไหนชนะแต่เราอยากรู้ว่าเขาชนะกันยังไงเนาะ โอเคครับเป็นฝั่งของ ฝั่งของ อ๋อนั่นวัดด้วย speed นะครับว่าฝั่งเขาอาจจะมากกว่านะครับเป็นฝั่งของแทงพอมาสเตอร์ครับ เกเรกชูครับเพิ่ม buff กำหนำครับอาชูราคาปโตครับ ตึมน่าจะเป็น passive หนึ่งทั้งคู่นะครับถ้าเราจะมองเห็นด้วยตาก่อนนะแล้วก็ยุงสับไปนะครับ ตัวนี้ครับอาวุธ3ดาวนะ <laughs> ปิดจริงครับลาจีธนาไป แล้วก็เมลสกานะ ตึก แล้วก็สนิทครับ3ได้เหมือนกันเนาะ ปัดยุงไป อาชูราคาปโตครับสับไปครับ ตอนนึง นี่คือความหมายของอาชูราคาปโตนะ <laughs> ในร่างประมาณนี้นะ <laughs> อยู่ด้วงเราเนี่ยนะครับ ไปดูชุบนะ บัวร้อนครับ อับไปหน้าทีหนึ่งน่าจะเป็นพัสน่าจะเป็นไม่มี passive นะ คือมี passive 2ตัวนะก็คือเป็นแค่เกโรกระชูกับ ด้วงนะครับประมาณ อาชูล่าครับผมว่าเกมนี้น่าจะยื้อนะเอาจริง สะท้อนไป ยุง ตึ๊บ โซนิกครับ อาชูล่าครับโตะ ตุ้ม1 ล้านนะ1 ล้าน ไม่รู้ว่ามองเลขไม่ทัน ก็คือขั้นต่ำตัวละครตีสักประมาณ1 ล้านนะ1,200,000นี่แหละคือผม แนะนำว่าถ้าใครอยากหา ตัวละครที่สามารถยื้อเกมได้ late game ได้เนี่ยผมก็แนะนำเป็นด้วงนะ โอเคเป็นสกินนะ แต่เราต้องมาลุ้นว่าโชล่าเขาชนะฝั่งแทงท็อปเขามาชนะไงนะ ตอนนี้ทีมเขามากกว่านะอาจจะชนะด้วย ตบท้องก็ได้นะก็เป็นไปได้ ถ้าเขาตายแล้วเกิดเนี่ยผมแสดงว่าเป็น passive 2นะ ไม่ก็วัดด้วยความถึกของอะไรนะ item โอเคเริ่มตายทีละตัวแล้วครับจังหวะนี้ เหลือตัวเดียวนะก็เล่นได้ยาวๆสะท้อนไปนะครับ damage นั่นแปลว่าโล่อาจจะหมดแล้วโดนสะท้อนตายก็ได้นะ โอเคยังมีโล่เหลืออยู่ชราครับโตครับ จุบ โอเคเรียบร้อย passive หมดแล้วครับ หรือผมก็ไม่มั่นใจว่าถ้าเราไม่ปลด passive มันจะมีเลือดหลอด2ไหมนะเพราะผมไม่ได้ตัวละครมาเนี่ยไม่ได้ตัวละครไม่ได้เปิดเลยนะ หัวร้อนแล้วครับจากการไปเรียบร้อยก็ตีธรรมดาตี ulti ไปของอาชราปโต ตึบยังติดโล่อยู่นะบิสคิงครับ โดนสะท้อนตายแบบนั้นเมื่อกี้ เพราะฉะนั้นต้องวัดที่โบรอนแล้วว่าจะปิดได้ไหม นี่คือความเก่งกาจของโบรอนนะ ทั้งถึกทั้งสะท้อนได้ยื้อ late game ได้วัดด้วยที่เกม late game คือถ้ามันเล่น combo กับ กระบองเหล็กเนี่ยมันมากเลยครับโอเคโดนสะท้อนตายไปเรียบร้อย โล่น่าจะหมดแล้วถ้าแพ้โล่ไปเรียบร้อย เรียบร้อยครับยินดีกับคนแทงคอปด้วยครับที่ชนะครับ <laughs> ผมคงจะตกรอบเพราะว่าถ้าผมเล่นฝั่งปีศาจแต่ผมมีโอกาสติด top สูงมากเพราะว่าผมมีคอที่เล่นได้นะเอาจริงๆ ก็ยินดีกับแทงท็อปด้วยนะที่เขาชนะนะ5 ดาวด้วยโอ้โห ตึงจัดตึง อ่ะคลิปในการอัปเดตหรือว่าการ preview ตัวละครฝั่งฮีโร่แล้วก็ปีศาจก็โดยมีประมาณนี้ของเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับหลังจากผมก็แบบน่าอ่านคอมเมนต์บางคอมเมนต์ก็บอกผมอยากดูแบบว่า meta ของญี่ปุ่นเขาเล่นยังไงมันก็คือมันก็ตามแบบเหมือนทุกเซิร์ฟเวอร์ครับตัวละครไหนเข้ามาตัวละครไหนเก่งก็เข้า top meta ทุกตัวละครนะครับผมก็มาอัปเดตให้ดูนะว่า ญี่ปุ่นเนี่ยเขาเล่นยังไงประมาณนี้ก็เหมือนทุกเซิร์ฟนะครับเอาจริงๆครับ ก็ใครอยากให้ผมทำคลิปแนวนี้ก็ลองพิมพ์คอมเมนต์มาได้ครับถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดไปหรือว่า ข้อมูลหรือ damage หรืออะไรต่างๆเพราะตรง passive อะไรผมก็ขออภัยนะเพราะว่าผมจริงๆผมก็จำไม่ได้นะเพราะผมก็ไม่ได้เปิดด้วยนะจริงๆนะครับก็คลิปมีประมาณเพียงเท่านี้ครับวันนี้ผมก็ ไปครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ